เรื่องย่อซีรีส์จีน Till the End of the Moon จันทราอัสดง รับชมได้แล้วทางช่องโยคู เมื่อโลกถูกครอบคลุมไปด้วยพลังมาร ซึ่งผู้ที่อยู่เหนือมารทั้งปวงคือจอมมารฐานไถจิ้น ซึ่งถือกำเนิดจากบาปทั้งปวงในโลกมนุษย์ ถือเป็นบ่อเกิดแห่งหายนะและความตาย ทุกสำนักเซียนล้วนถูกฐานไถจิ้นทยอยทำลายจนย่อยยับ เหล่าทวยเทพดับสูญ ผู้คนล้มตายราวใบไม้ร่วง เวลานี้เหลือเพียงสำนักเซียวเหยากับสำนักเหิงหยาง พลังแห่งจอมมารยิ่งแกร่งกล้า ยากจะทำลายลงไปได้ง่ายๆ เพื่อปกป้องใต้หล้าจึงต้องเปลี่ยนแปลงชะตากรรมการจุติของจอมมาร หยุดยั้งฐานไถจิ้นก่อนที่เขาจะกลายเป็นจอมมารที่แสนชั่วร้าย หลีซูซูธิดาหัวหน้าสำนักเหิงหยาง จึงตัดสินใจต้องย้อนเวลากลับไปเมื่อ ห้าร้อย ปีที่แล้ว ไปเกิดเป็นบุตรสาวคนเล็กของตระกูลเย่ นามว่าเย่สีอู แต่ไม่คาดคิดว่าฐานไถจิ้นในเวลานั้นเกิดเป็นเพียงมนุษย์ผู้อ่อนแอ ซึ่งต่อมากลับกลายเป็นสามีของเย่สีอู พวกเขาค่อยๆตกหลุมรักกัน และเกิดเป็นรักต้องห้ามที่ยากจะหักห้ามใจ ในที่สุดหลีซูซูก็สามารถพิสูจน์ความจริง เปลี่ยนชะตากรรมของฐานไถจิ้น และกอบกู้โลกได้สำเร็จ แต่ฐานไถจิ้นต้องสูญเสียเธอไป เขาจึงใช้เวลา ห้าร้อย ปีเพื่อตามหาจิตวิญญาณที่แท้จริงของนาง และเมื่อพวกเขาได้มาพบเจอกัน ในที่สุดโชคชะตาก็เล่นตลก ให้ร่างปีศาจของฐานไถจิ้นกลับมาอีกครั้ง ทำให้ทั้งสามโลกต้องกลับมาตกอยู่ในอันตราย เมื่อสุดท้ายคนหนึ่งกลายเป็นเทพ คนหนึ่งกลายเป็นมาร ความรักระหว่างเทพและมารของพวกเขาจะลงเอยอย่างไร ต้องติดตามชม